เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาเราเครียดๆหรือรู้สึกแย่ แมวของเรามักจะเข้ามาป้วนเปี้ยนใกล้ๆ หลายคนเชื่อว่านี่คือแมวกำลังทำหน้าที่เครื่องกรองพลังงานลบ แต่ถ้าผมจะบอกว่าเรื่องจริงมันน่าทึ่งและลึกซึ้งกว่านั้นเยอะล่ะครับ ความเชื่อที่ว่าแมวดูดซับพลังงานลบได้ มันไม่ใช่เรื่องงมงายซะทีเดียวนะครับ แต่กุญแจสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่เรื่องของไสยศาสตร์ มันอยู่ที่ประสาทสัมผัสที่เหนือมนุษย์ของพวกมันตั้งหาก เวลาที่เราเครียดกังวล หรือแม้แต่ป่วย ร่างกายของเราจะหลั่งฮอร์โมนและสารเคมีแห่งความเครียดออกมา ซึ่งแมวที่มีประสาทรับกลิ่นดีกว่าเราหลายเท่า สามารถดมกลิ่นความเปลี่ยนแปลงนี้ได้ครับ ใช่ครับ คุณได้ยินไม่ผิด แมวได้กลิ่นความเครียดของเรา ดังนั้นการที่แมวเข้ามาคลอเคลียตอนเราเศร้า ไม่ใช่แค่ดูดพลังงานลบ แต่มันคือการตอบสนองต่อสัญญาณทางกายภาพที่พวกเขารับรู้ได้ พวกเขากำลังบอกเราว่า เรารู้นะว่านายไม่โอเค พฤติกรรมนี้มีรากฐานจากสัญชาตญาณการเอาตัวรอดและการอยู่ร่วมกันเป็นฝูง พวกเขาสามารถรับรู้ได้ถึงความกลัวและความเจ็บป่วย ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งในธรรมชาตินั่นเอง และนี่คือความจริงที่น่าทึ่งที่สุดครับ แมวไม่ได้เป็นแค่เครื่องรางนำโชค แต่พวกเขาคือกระจกสะท้อนสภาวะภายในของเราที่แม่นยำที่สุด ถ้าแมวของคุณมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป ลองถามตัวเองดูนะครับ ว่าช่วงนี้คุณมีความเครียดซ่อนอยู่หรือเปล่าคำตอบที่ได้อาจจะทำให้คุณประหลาดใจ อยากรู้ความลับที่น่าทึ่งของแมวแบบนี้อีกไหม กดติดตามเหมียวเรียกทรัพย์ไว้เลย แล้วคุณจะมองแมวของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
นิดนึงนิดนึงนิดนึงคนเก่ง อีกข้างหนึ่งเร็วๆ